วันนี้จะมาดูนางงามกินตำบักหุ่งนะคะโอ๊ยเก่งเอาใส่ไม้ดูมันก็เป็นแต่แซ่บคักแท้
อ๋อ
ฮันนะฮันนะก็นะคะในฮะ
อันนี้ตามกินเองเนาะ
ตำกินเองนะคะมื้อนี้
เพิ่มพลัง
มื้อนี้ไม่หิวอ่ะ
เพิ่มพลังงานเฮ้ย
กินเลยนะคะ
ขออนุญาต
มีผักด้วยเลิศนะ
แม่นะ
แม่นามาเด้อว้าฮ่าฮ่าฮ่าโอ๊ยเอิญก็น้อง
กินกันหลายๆคนก็จะแบบเนาะแซ่บบ่เนาะทุกคนดูนะ วันนี้
เรื่องยังสิบ่แซ่บ
อืม
เลิศอื้อหือเผ็ดอ่ะ
อืม
เผ็ดมาก
ซื้อหวยก่อนมันสิเปิดมันราคาตัวละบาท
ตำ
อืม
ตำซั่วทุกอย่าง
ซื้อสามตัว
ตัวทุกอย่าง
อืมมันแซ่บนะ
กินกับผักเหรอ
อืมอืมบอกแม่นาเป็นเอาผักกาดมาใหม่แม่นาไปล้างผักกาดมาใหม่เนี่ยไม่กินเหรอ
กินหอยมีวันยานไปทั้ง
อืม
ทุกคน
เก่งมันกินอันผักกาดน่ะ
อืม
โอ้ยมาเด้อพี่น้องแซ่บหลายเผ็ด
อืม
ใช่ไหม
แซ่บตำซั่วแบบซั่วรวมเนาะแบบใส่ถาด
คิดได้อะไรก็ใส่หมด
อืม
หน่อไม้หมด
อืมมีอันนี้ด้วยนะทุกคนเล็บมือนางด้วยนะกินเล็บมือนางละ
แซ่บเลิศนะ
เล็บมือนางเขาเอาเขียวใหญ่ปะ
ไหนก็ตามแซ่บเกิน
อะไรคืออะไร
เจ๊ไม่เห็นในข่าวเหรอ
อ๋อที่ว่าใช้เนี่ย
อ่า
ก็สร้างแซ่บคือเก่า
อืมคุณนะ
อืม
อืม
อืมอืม
กินอะไรก็เป็นตะแซ่บ
พ่อพักกันจ่องบ่
มันเป็นยังอยู่
บ่มี
ผักกันจองแบบไม่ลวกก็กินได้ใช่ไหมแม่
โอ้ยแซ่บ
แซ่บ
ออกจากขมๆอำลำกันนะ
อืมอืม
เอาผักกันจ่องครับ
มันเผ็ด เผ็ดแบบ
เผ็ดพอดี
เผ็ดพอดี
มาลาก็พวกเขาเป็นนั่นไม่เปิดแอร์ให้แล้ว ใช่ล่ะ โอ้ย มันได้เลยนะเก่งนะ
อืม อยากชิมผักกันจองสด
กินด้วย
มันจะขมหน่อยๆ
ขม เก่งกินไม่ได้อะ
เดี๋ยว
ไปกินน้องมึงก็แน่ เฮ้ย ยังไม่ติดตามมาหุ้ง
อืม
จะน่าจะเฮ็ดขนมเส้นแจกอีก
แซ่บบ่
ให้แม่อยู่กินเลย กินดีๆ บ่แซ่บ
กินหยังก็บ่แซ่บซุมื้อนี่จ้ะ แม่นหยังกินแล้วอันนี้ว่า โอ้ บ่ บ่ บ่
เนี่ยก็แซ่บอยู่เด้อ
ออกมาได้ไหม ไปกินน้ำ
แซ่บนี่ต้องกินเนี่ยต้องหลายๆ คนล้วนดี
อืม
สมภาพ สมภาพเอฟซีว่าตำบักหุ่งแม่แซ่บเลยไม่กินเนาะ แซ่บเนาะ
ปลาแดกมันหอม
มันเลิศนะ
วันนี้แม่นาไม่หิวเหรอ
กินเดี๋ยวพ่อได้ว่าพอกินหอยไม่ทัน
เดี๋ยวแกมาเก็บตก
อ้าว กดผิดอีกละ
โอ้ย
ถาดใหญ่เลย
มันอร่อยอ่ะ แล้วมันก็แบบพอเผ็ดแล้วมันเหมือนต้องกินต่อเนาะ หยุดไม่ได้
โอ้ย กินแล้วลบออก เมื่อไปถึงลบหายวัด
หัวหอย อืม
จัดอันยัง
เอากะเพราหมูสับไข่ดาวสองฟองครับ
น้องปัง แซ่บไหมกิน
แซ่บพี่เหลือทุกคน อืม
นั่งกันได้จัด
<laughs> แม่ค้ากินข้าวกันเด้อ
น้ำแข็งในถังนะ มันจังนั่น เอาน้ำแข็งใส่มันจังเย็น
ไป กินออกบ่เป็นนะเนี่ย
หยุดไม่ได้เนาะ
อุ้ย อร่อยอ่ะ
อร่อย อืม มานะทุกคน
ได้เลยอะ
มันไม่เหมือนแบบร้านอื่นที่แบบเผ็ดแล้วแบบเผ็ดอะไรเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็บางร้านน่ะกินสามคำแรกอร่อย คำสี่ห้าหกอะเค็มนะ
แม่บ้าอร่อย
อันนี้คือกินไปได้จนหมดเลย
แม่ไปกินมาหมดแล้ว
เผ็ดทุกคน ไปเรื่อยไปเรื่อย
แม่ก็อร่อยอยู่ของแม่นะ ร้านไหนอร่อยก็ช่าง เผ็ด พริกแม่เผ็ด มันอิ่ม ตำลูกค้ากัน
ข้าวผัดนะ
ก็เจ็บ
กะเพรา กะเพรา กะเพราไข่ดาว